โอเคทุกคนคือวันเนี้ยแม่งเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมแน่นอนว่าทุกคนอ่ะเราก็ต้องพักผ่อนแต่วันเนี้ยเราแม่งมีงานเว้ย แต่ว่าปัญหาวันเนี้ยก็คือเราต้องเตรียมตัวใช่ไหมแต่ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งเลยที่แม่งเราแม่งแบบคิดไม่ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ปัญหานั้นอ่ะก็คือ เราแม่งไม่รู้ว่าจะใส่ชุดอะไรไปดีว่ะ โอเค นอกจากว่าเตรียมตัวเนี่ย เราก็ต้องเตรียมของด้วยใช่ไหม เราก็ต้องมี กล้องถ่ายรูป เลยของเพื่อน เชี่ยนี่ฟาบินเลน กุญแจรถติดมีเนย กระเป๋าสตางค์ หูฟังด้วย โทรศัพท์อันนี้ห้ามขาดเลย ถุงมือขับรถ แจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่ง และที่สำคัญก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมสวมหมวกกันน็อก เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ ซื้อมาแพงแอคหน่อย นี่เท่เชียว สำหรับใครสงสัยว่าผมแต่งเต็มขนาดเนี้ยผมจะไปไหน แน่นอนว่าผมก็ต้องไปที่ ตลาดสมกรนั่นเอง เราเล่นนะครับ โอเค จริงๆอ่ะเราอ่ะนัดรุ่นพี่คนหนึ่งอ่ะถ่ายรูปเว้ยที่หัวลำโพงแต่ว่าแม่งมีปัญหาใหญ่ เดี๋ยวไปดูกันว่าปัญหาอะไร
ตอนนี้เราก็ มาอยู่ในหัวลำโพงแล้วเรา เรากับเขานัดประมาณบ่ายบ่ายโมงตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งก็คือมาก่อนครึ่งชั่วโมง โอเค สำหรับคนที่สงสัยว่าเราจะไปถ่ายใครเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นวาร์ป ไอ จี ก่อน นี่ขึ้นแล้วต่อไปก็จะเป็น TikTok เขา
เลย กูต้องทำ vlog
สวัสดีครับและนี่คือแบบของเราอย่างพี่จินนี่นะครับและนี่คือแฟนเขาดีครับ ดีครับ คือเนี้ยไม่มีปัญหาเว้ยก็คือหัวลำโพงต้องจ่ายค่าใช้จ่าย
ต้องจ่าย ห้าร้อยกว่าบาท
ใช่ห้าร้อยกว่าบาทแล้วก็เลยตัดสินใจว่าจะไปอุทยานร้อยปีกันที่อยู่ใกล้ๆเพราะว่าไม่ไหว ห้าร้อยกว่าบาท สวัสดีครับตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่ที่
สวนจุฬาร้อยปีค่ะ
ทำใจไปเนาะค่าหัวลำโพงค่าร้อยสามห้า ไม่ไหวค่าสถานที่
ขับมาสามนาทีได้ฟรีเลย
เออขับมาถามไม่ได้ปีเลย แต่จริงๆได้หัวลำโพงมากกว่านะแต่ว่าก็แหละ ก็เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็จะไปถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็ คงกว่าถ่ายทีเสร็จก็คงตอนเสร็จแหละไป
ข้างซ้าย
ข้างแล้วแสงก็ตรงนี้ด้วย
ใช่
โอเค ตอนนี้เราก็เปลี่ยนโลจาก สวนอุทยานร้อยปีมาเป็นอุโมงค์ลอดใต้โรงเรียนนนทรีครับผมก็คือเราเปลี่ยนโลเพราะอยากได้โลนี้ โอเค
ตอนเนี้ยเราอะถ่ายรูปเสร็จแล้วเว้ย ตอนเนี้ยที่เรามาพากอะเพราะว่าเสียงข้างถนนแม่งดังก็เลยต้องมาพาก เรียกได้ว่าวันเนี้ยเป็นวันที่แม่งมีความสุขมากๆได้ใช้ชีวิต นี่ก็โบกมือบ๊ายบายพี่เขาก็พี่ครับผมนี่ ชนบัตรรอบนึงโอ๊ยเจ็บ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 
โอเคครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็ เตรียมตัวจะปิดคลิปแล้วเพราะว่ามันประมาณสิบทุ่มแล้วก็น่าจะเตรียมตัวพักผ่อนอาบน้ำเข้านอนเลยนะครับเห็นไหมขอบตาเนี่ยขอบตาดำหมดแล้วทำงานดึกเกิน ก็ขอขอบคุณนะครับที่มาดูคลิปบันทึกประจำวันโง่ๆของผมที่ เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งนะครับโอเคแล้วก็จะไปละปิดคลิปเจอกัน